บ้านแพงสาย3 3นะ5:30นะครับมีตัวติดต่อรถ1206นะครับกระโดนบ้านแพงนะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีแฟนเพจของสวพ FM91 ทุกท่านนะคะที่กำลังชมไลฟ์สดอยู่ในขณะนี้ค่ะ
ใช่แล้วนะครับและขณะนี้นะครับท่าน
ขณะนี้นะคะ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะครับก็สับเปลี่ยนดิจิทัลนะครับก็เยี่ยมชมบูธต่างๆนะครับที่มีการจัดงานในวันนี้กันด้วยนะครับก็ร่วมเล่นเกมต่างๆด้วยนะครับก็พี่น้องสื่อมวลชนนะครับก็สามารถที่จะมาร่วมเก็บภาพรวมถึงแขกผู้มีเกียรติทุกท่านก็สามารถที่จะมาเยี่ยมชมบูธต่างๆได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
แอดมินมาอยู่ภายในพื้นที่ บริเวณด้านหน้าอาคาร 6 ค่ะกรมการขนส่งทางบกนะคะถนนพหลโยธิน วันนี้นะคะถือว่าเป็นหนึ่งวันนะคะที่พี่น้องประชาชนเดินทางกลับบ้านในช่วงวันหยุดยาวเทศกาลปีใหม่ค่ะซึ่งการจัดพื้นที่ให้ประชาชนนะคะได้กลับบ้านโดยขึ้นรถนะคะสายเหนือสายอีสานที่บริเวณกรมการขนส่งทางบกตรงนี้เนี่ย เพื่อที่จะลดความแออัดค่ะภายในสถานีขนส่งหมอชิดนั่นเองนะคะ
ซึ่งตอนนี้เองนะครับก็
ภาพบรรยากาศที่เห็นนี่ก็เป็นบรรยากาศสดๆค่ะที่แอดมินมา
มีการบูธต่างๆนะครับที่ มีการจัดงานในบูธเหล่านี้นะครับซึ่งตอนเป็นช่วงต้นก่อนที่จะเริ่มพิธีการอย่างเป็นทางการนะครับก็จะเปิดให้เข้ามาเยี่ยมชมการกระทรวงคมนาคมได้มาเยี่ยมชมบูธต่างๆหลายส่วนเลยนะครับซึ่งณขณะนี้เองก็เยี่ยมชมบูธ
standby อยู่นะคะบริเวณภายในกรมการขนส่งทางบกค่ะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศพร้อมๆกันและแน่นอนนะคะ การเดินทางในช่วงเทศกาลปีใหม่แบบวิถี New Normal จริงๆเรา New Normal กันมาตั้งแต่ต้นปีแล้วนะคะแต่ช่วงปลายปีอย่างเงี้ยค่ะการที่มีคนไปรวมตัวกันอยู่เป็นจำนวนมากๆอาจจะมีความสุ่มเสี่ยงนะคะในเรื่องของการแพร่ระบาดของโควิด
ส่วนที่เหลือ
-19 ฉะนั้นนะคะการ์ดที่เราตั้งเอาไว้ตกไม่ได้
ใช่แล้วนะครับซึ่งขณะนี้ท่านก็อยู่ที่บูธของบริษัทประกันภัยนะครับก็ชมเกี่ยวกับเรื่องของการขับขี่ปลอดภัยภัยจากภัยพิฆาตป้องกันภัยนั่นเองนะครับ
และก็ต้องแข็งแรงด้วยนะคะสำหรับการ์ดของเราเดี๋ยวเราไปดูนะคะมาตรการ ตั้งแต่การเดินทางเข้ามาในพื้นที่ ของกรมการขนส่งทางบกนะคะโดยเฉพาะพี่น้องประชาชนที่จะ
ก็มีการร่วมเล่นเกมที่มีการจัดบูธข้างหน้านะฮะหลังจากนี้
เดินทางกลับภูมิลำเนาในช่วงเทศกาลปีใหม่แล้วก็วันหยุดยาวแบบนี้นะคะ
แขกผู้มีเกียรติท่านใดอยากจะมาร่วมชิงโชคกับที่มาเล่นเกมเหล่านี้ก็สามารถที่จะมาเล่นได้ที่บริเวณบูธได้เลยครับ
เอาล่ะแอดมินทักทายแบบนี้นะคะทุกท่านที่กำลังชมอยู่ถ้าสัญญาณชัดเจนนะคะก็แจ้งแอดมินมาด้วยเสียงชัดไหมภาพชัดไหมอินเทอร์เน็ตแอดมินเนี่ยแข็งแรงหรือเปล่านะคะและที่สำคัญเพื่อร่วมเป็นแรงใจนะคะเพราะว่าแอดมินเนี่ยจะได้ส่งทุกๆคนกลับบ้านโดยที่แอดมินไม่ได้กลับไปไหนนะคะจะอยู่รอรับ
แล้วก็
คุณผู้ชมแล้วก็แฟนเพจอยู่ที่กรุงเทพนี่แหละค่ะเอาว่าถ้าเป็นไปได้ส่งกำลังใจมานะคะกดหัวใจมาแล้วอย่าลืมขยับหน้ามานิดนึงนะคะกดดาวให้แอดมินด้วยกดดาวให้กับทีมงานของสวพ FM91 ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้กันค่ะเอาล่ะ
บูธถัดไปนะครับ ที่ จะมีเกี่ยวเรื่องของความเดือดร้อนกันเต็มไปหมดเลยนะครับวันนี้เป็นเรื่องของการขับขี่อย่างปลอดภัยของรถจักรยานยนต์กันด้วยเพราะว่าแน่นอนนะครับว่าอุบัติเหตุไม่ได้เกิดขึ้นเพียงแค่รถยนต์อย่างเดียวรถจักรยานยนต์เองก็เกิด อุบัติเหตุขึ้นได้เยอะพอสมควรเหมือนกันนะครับและบูธต่างๆที่ตั้งอยู่ณตอนนี้นะครับก็คือบริษัทคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถต่างๆนั่นเองนะครับก็
ตอนนี้ แอดมินมาอยู่ด้านหน้าแล้วนะคะ คือที่เราจะเดินทางเนี่ยปกติเราจะนึกถึงหมอชิดใช่ไหมคะแต่แน่นอนว่าคู่ขนานกับหมอชิดเนี่ยก็คือตรงนี้แหละค่ะ
เป็นแน่นอนว่าอย่างที่
บริเวณด้านหน้าอาคาร 6 นะคะของกรมการขนส่งทางบกก็จัดเป็นอีกหนึ่งพื้นที่
คุณอมิกาบอกไปนะครับว่า การเดินทางไกลในแต่ละครั้งโดยเฉพาะในช่วงเวลาที่ใช้เวลายาวๆเนี่ย
เห็นไหมคะ จะมีรถนะคะ จากสายเหนือแล้วก็สายอีสาน
มียานพาหนะที่ดีประกันไว้ก็สามารถขับขี่อย่าง
มา รอนะคะที่จะส่งประชาชนกลับบ้านโดยใช้พื้นที่ตรงนี้ด้วยแน่นอนค่ะ
ด้วยเพราะว่า ก็สามารถเอาขึ้นได้
วัตถุประสงค์หลักๆเลยก็เพื่อที่จะ ระบายนะคะแล้วก็ลดความแออัดที่เกิดขึ้น ตรงนี้เป็นเวรทางเข้านะคะเนื่องจากว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 จึงต้องมีมาตรการที่ค่อนข้างจะเข้มงวดนิดนึงทางเข้านะคะจะถูกจัด
ต้องเลยเพื่อความขับขี่อย่างปลอดภัยทางสุขภาพร่างกายแล้วนะฮะก็ยังเรื่องของป้องกันเชื้อโรคนะฮะด้วยนะ
ให้เป็นช่องทางแบบนี้ จะมีเจ้าหน้าที่นะคะคอยให้เจลแอลกอฮอล์แล้วก็
การสวมหน้ากากอนามัยเพราะว่าทุกที่เองถ้าไม่สวมหน้ากากเขาไม่ให้เราเข้าไปในงานด้วยนะครับ
มีเครื่องคอยตรวจวัดอุณหภูมิตรงนี้ด้วยนะคะจะมีจอแบบนี้ ก็แอดมินผ่านนะคะไม่เป็นตัวแดงผ่านเข้ามาได้เมื่อเราเข้ามาได้ตรงนี้แล้วนะคะเราจะเห็นเลยว่าโอ้โหแทบทุกก้าวเลยเราจะเห็นว่ามี
ครับ และขณะนี้นะครับท่านศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมและคณะผู้บริหาร
แอลกอฮอล์แบบนี้นะคะที่จะคอยให้กับประชาชนเพื่อ
ครับก็อยู่ที่บูธของบริษัทกรีนเอสซูเซลจำกัดนะครับซึ่งบูธนี้เองใครที่มี
ความสะอาดแล้วก็ป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 เมื่อผ่านมาตรการแล้ว สติกเกอร์ม่วงๆแบบนี้นะคะแอดมินขออีกดวงหนึ่งนะคะ
รถยนต์นะครับก็สามารถนำมาตรวจกันได้เลยฟรีถึง 30 รายการเลยด้วยนะครับ
นี่นะคะขอบพระคุณค่ะก็จะได้เช่นกันเพื่อที่เราจะได้ผ่านเข้ามาในพื้นที่
ก็จะ
และที่สำคัญขาดไม่ได้นะคะ
มี
แอปพลิเคชันไทยชนะค่ะเราจะต้องมีเห็น
ใช่แล้วนะครับ
ที่ไหนสแกนเช็คอินเช็คเอาท์เลยนะคะแบบนี้เอาละค่ะเมื่อผ่านตามขั้นตอนมาแล้วนะคะอย่างที่แอดมินเข้ามาแบบนี้เลย
ถูกต้องแบบเน้นไปกันแบบหลายๆคนรถครอบครัวอย่างนี้นะครับ
ก็สามารถที่จะ
แล้วก็สามารถที่จะลุยในพื้นที่ต่างๆนานาได้ด้วยนะครับพื้นที่ขรุขระก็สามารถลุยได้ขับตามที่สบายดีเหมือนกันนะครับ
ผู้บริหารจาก Honda นะคะสวัสดีค่ะ ค่ะ ก็จะสามารถที่จะเข้ามาในพื้นที่ได้เมื่อเข้ามาในพื้นที่แล้วนะคะ ไม่ใช่ว่าจะเข้าไปบนรถในสายที่เราจะไปได้เลย เพราะว่าเขาจะมีการจัดพื้นที่เอาไว้นะคะเพื่อที่จะให้พวกเราเนี่ย ได้ไปนั่งพักคอยค่ะ ด้านนี้นะคะ ให้ผู้ที่จะเดินทางมานั่งพักคอยตรงนี้ก่อนและที่เราสังเกตเห็น จะมีการเว้นระยะห่างกันแบบนี้เลยนะคะ ก็จะนั่งกันแบบห่างๆนิดนึงแต่สบายใจเถอะค่ะห่างแบบนี้แต่ปลอดภัยนะคะจากโควิด -19 แน่นอนแล้วก็มาตรการที่ทุกคนขอความร่วมมือเลยก็คือ การสวมใส่หน้ากากอนามัยนะคะแล้วก็ต้องเป็นการสวมใส่ที่ถูกต้องด้วย การสวมใส่หน้ากากอนามัยที่ถูกต้องนะคะ ก็คือต้องปิดนะคะให้มิดเลยทั้งในส่วนของจมูกของเราแล้วก็ริมฝีปากค่ะ คลุมให้มิดถ้าหากว่าแผ่นมันใหญ่หน่อยคลุมให้มาถึงคางนะคะจะปิดแค่ตรงปากอย่างเดียวหรือว่าจะถกหน้ากากอนามัยมาไว้แค่ตรงคางไม่ได้นะคะไม่ถูกต้องถ้าเจ้าหน้าที่มาเห็นเนี่ยเขาก็จะขอความร่วมมือให้ใส่ให้ถูกต้องด้วยค่ะ อันนี้นะคะ ก็จะ เนี่ยค่ะหลังจากที่มีการจองตั๋วแล้วนะคะก็จะมาต่อคิวค่ะเพื่อที่จะรับตั๋วไม่ต้องกลัวนะคะว่าจะหลงหรือว่าจะงงเพราะว่า
อยากจะนำรถเข้ามาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องหรือว่าเช็คระบบเบรกเองก็สามารถที่จะนำเข้ามา
แทบทุกจุดเลยเนี่ย จะมีเจ้าหน้าที่นะคะคอย standby อยู่ ถ้าหากได้ตั๋วมาแล้วไปรถไม่ถูกก็จะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยแหละค่ะคอยดูให้แล้วก็จะบอกว่าจะเดินไปตรงไหน
เป็นบริการฟรีนะคะไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะเพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชน
ขึ้นรถคันไหนแล้วก็ รถจะออกเมื่อไหร่ แต่ถ้าเป็นไปได้
ในช่วงนี้นะคะการเดินทางค่อนข้างที่จะเยอะเลยเพราะว่าเป็น
เราอาจจะมาดูตรงป้ายนี่นะคะ ตรงป้ายเนี่ยเขาก็
ปีใหม่
เอาละครับและตอนนี้นะครับท่านศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมและคณะผู้บริหารนะครับก็มาถึงบริเวณจุดจอดรถโดยสารสาธารณะแล้วนะครับและตอนนี้เองท่านก็ได้เยี่ยมชมความพร้อมของตัวรถนะครับ
จะ มีตารางบอกเลยค่ะว่าเอ๊ะจะไปสายไหนปลายทางเราจะไปที่ไหน รถจะสตาร์ทกี่โมงแบบนี้นะคะ
ค่ะ
พนักงานขับรถและก็ ของที่ระลึกนะครับหน้ากากอนามัยและสเปรย์แอลกอฮอล์ให้แก่พนักงานขับรถแล้วก็พี่น้องประชาชนที่จะเดินทาง
อันนี้คือตัวอย่างนะคะอันนี้คือตัวอย่างให้ดูว่า ถ้าเรา อยากจะมาดูตารางไว้ก่อนว่าเอ๊ะปลายทางที่
บ้านด้วยนะครับ
ถือว่าใครที่เดินทางรอบนี้วันนี้โชคดีมากๆเพราะว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมท่านเดินทางมาตรวจเยี่ยมด้วยตัวเองค่ะ
เราจะไปเนี่ย รถเขา จะออกกันตอนกี่โมงเผื่อจะแวะไปทานอาหารเผื่อจะแวะไปเดินยืดเส้นยืดสายนะคะก็จะได้ไม่พลาดเที่ยวรถของเรานั่นเองค่ะ
ใช่แล้วนะครับแล้วก็มีการมอบของที่ระลึกนะครับให้เป็น
ค่ะ
แล้ว
ของขวัญปีใหม่กันด้วยนะ
เราเห็นมาตรการก่อนที่จะเข้ามาในพื้นที่
ซึ่งคันนี้เองนะครับเป็นรถโดยสารสาธารณะกรุงเทพนครพนมจะเดินทางออกจริงๆเวลาประมาณ
ก่อนที่จะขึ้นไปยังรถโดยสารแต่ละสายแต่ละเที่ยวแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยว
18 นาฬิกาอีกไม่กี่นาทีนี้เท่านั้นแล้ว
เราไปดูนะคะ
ค่ะ
นะฮะนี่ถือว่าเป็นการตรวจเช็คกันแบบว่า
มาตรการก่อนที่จะขึ้นไปบนรถด้วย
วินาทีสุดท้ายเลยนะถึงวินาทีสุดท้ายเรื่อง
แน่นอนค่ะว่าตอนนี้เนี่ย
ค่ะ
เรื่องของมาตรการป้องกัน
ของความพร้อมของผู้ที่เดินทางเรื่องของมาตรการป้องกันโควิด -19 นะครับรวมของเรื่องของสภาพตัวรถเองพนักงานขับรถเองก็เช่นเดียวกันนะครับ
การระบาดของโควิด -19 นะคะ เรียกว่า กาดแข็งแรงมากเลยทีเดียวหน่วยงานภาครัฐนะคะแล้วก็
หลายคนบอกว่า
หน่วยงานต่างๆทางกระทรวงคมนาคมเองทางกรมการขนส่งทางบกเองนะคะ
ไม่คิดว่าการเดินทางกลับบ้านในวันนี้จะมีท่านรัฐมนตรี
วันนี้ท่าน
ครับ
ว่าการกระทรวงคมนาคมท่านเดินทางมาส่งให้เดินทางกลับบ้านอย่างปลอดภัยด้วยตัวท่านเองเลย
ศักดิ์สยามชิดชอบค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมก็มาลงพื้นที่
มาส่งถึงที่
ค่ะ
มาส่งพี่น้องประชาชนเองด้วยเลยนะคะ
เลยนะฮะก็ขอให้เดินทางกลับบ้านกันอย่างปลอดภัยทุกท่านกันด้วยนะครับ
ก็ย้ำ
ตอนนี้อาจจะใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะคะเพราะว่าหลายท่านคอย
กาดอย่าตกหน้ากากอนามัยใส่ทุกครั้งนะคะแล้วก็ต้องใส่ตลอดการเดินทางด้วยแล้วก็ที่สำคัญต้องใส่อย่างถูก
นั่งคอยอยู่
ผมโอกาสแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะฮะก็ต้องขอเก็บภาพสักครู่หนึ่งนะฮะ
ต้องนะคะ งดการพูดคุยสนทนานะคะเพื่อลดการกระเด็นของละอองน้ำลายนั่นเอง
ก็อย่างที่บอกกันไปนะครับว่าเรื่องของการเดินทางในช่วงเทศกาลปีใหม่ปี 2564นี้นะครับ
แล้วก็ก่อนจะขึ้นนะคะก็จะมีการ วัดอุณหภูมิก่อน
ฮัลโหล1 2 3 ครับ
อยากให้ทุกท่านนะครับตระหนักไว้เกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางกันอย่างปลอดภัยด้วยนะครับเพื่อป้องกันการ
แล้วก็ มีการให้สแกนแอปพลิเคชันด้วยนะคะคือสแกนแอปพลิเคชันข้างหน้าเพื่อที่จะเข้ามาในพื้นที่แล้วก็สแกนแอปพลิเคชันเพื่อที่จะให้รู้ว่าเราโดยสาร
เกิดอุบัติเหตุรวมถึงเรื่องของการ นะครับเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 นะครับ
รถ คันไหนไปอย่างนี้นั่นเองนะคะ
ปกติเราก็จะเตือนกันนะคะว่าง่วงไม่ขับเมาไม่ขับอย่าใช้ความเร็วเกินไปแต่ปีนี้ต้องเตือนว่าอย่าลืมสวมหน้ากากอนามัยด้วย
ถูกต้องนะฮะนอกจากการสวมหน้ากากอนามัยแล้วการเว้นระยะห่างทางสังคมเองก็สำคัญเช่นเดียวกันเรื่องของการ
ค่ะ ค่ะ
ก็เพื่อมาตรการด้านความปลอดภัยค่ะฉะนั้นแอดมินแล้วก็ผู้สื่อข่าวหลายๆคนนะคะก็เลือกที่จะ
รักษาความสะอาดการล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์หรือว่าน้ำสบู่บ่อยๆเท่าที่จะทำได้ก็เป็นเรื่องดีเช่นเดียวกันครับ
ค่ะ
ถ่ายภาพแล้วก็เก็บรายละเอียดกันอยู่ข้างล่างนะคะไม่ขึ้นไปด้านบนนะคะเพื่อที่จะลดความแออัดบนรถด้วยนั่นเอง
สำหรับสื่อมวลชนท่านใดที่อยากจะสัมภาษณ์เพิ่มเติมนะคะเดี๋ยว ขอเรียนเชิญท่าน
แต่ด้านบนนั้นก็จะมีการจัดโดยเฉพาะเรื่องของมาตรการ
สัมภาษณ์ ถ่ายรูปได้ที่บริเวณด้านหน้าของงานจะมี backdrop ไว้คอยบริการทุกท่านอยู่นะคะค่ะตรงนั้นไม่ทราบเสียวไม่ตกนะคะเพราะว่าเรามีแสงจัดไว้ให้คอยบริการด้วยนะคะ
ระยะห่างนะคะแล้วก็เจลแอลกอฮอล์ มีเตรียมไว้ตลอดเวลาค่ะ ไม่ต้องห่วงนะคะเดินทาง ส่งกลับบ้าน ช่วงเทศกาลปีใหม่
เดี๋ยวเรียนเชิญบริเวณด้านงานเลยนะคะ
ปลอดภัยแน่นอนแต่ที่สำคัญนะคะตัวของเราเองต้องให้ความร่วมมือค่ะแล้วก็ปฏิบัตินะคะตามกฎตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดค่ะเพื่อที่จะป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด
โอ้ได้นะครับ
-19 นั่นเอง
ท่านรัฐมนตรีนะครับ
ทางด้านของท่านรัฐมนตรีลงมาแล้วนะคะหลังจากไปตรวจเยี่ยมภายในรถโดยสารมา
ในการตรวจวัดแอลกอฮอล์ เราจะขี่เข้ารถ ครับอันนี้ตรวจเช็คอุณหภูมินะครับว่าเป็นตามข้อกำหนดหรือเปล่านะครับตอนนี้กำลังดูอยู่ครับต่อไปเป็นการตรวจ ครับ ครับ
เอาละค่ะนี่เป็นบางช่วงบางตอนนะคะคือท่านก็จะขึ้นไปดูด้านบนว่ามีมาตรการจัดการอย่างไรบ้างมีการเตรียมอย่างไรบ้างนะคะซึ่งด้านล่างเนี่ยพอลงมาก็จะรับฟังรายงานค่ะ
ตรวจวัดแอลกอฮอล์นะครับ
เป็นมาตรการหลักๆก็คือเรื่องของความสะอาดเรื่องของการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 นะคะ เราก็จะหลีกเลี่ยงการรวมตัวนะคะแล้วก็การอยู่ในหมู่ชนเยอะๆนะคะก็เป็นมาตรการการรักษาระยะห่างที่ทางกระทรวงสาธารณสุขนั้นก็ขอความร่วมมือไม่ใช่เฉพาะเรื่องของการเดินทางกลับบ้านในเทศกาลปีใหม่นะคะถ้าหากว่าเราเดินทางไปที่ไหนๆแล้วนะคะก็อย่าลืม พกเจลแอลกอฮอล์นะคะล้างมือบ่อยๆสวมใส่หน้ากากอนามัยแล้วก็หลีกเลี่ยงนะคะพื้นที่ที่มีคนแออัดนะคะหลีกเลี่ยงการรวมตัวกับคนเป็นจำนวนมากแค่นี้เราก็จะสามารถเดินทางนะคะ กลับบ้านท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลปีใหม่อย่างมีความสุขแล้วก็ปลอดภัยจากโควิด -19 ด้วยค่ะสำหรับนะคะสำหรับจุดที่ส่งพี่น้องประชาชนที่ บริเวณกรมการขนส่งทางบกตรงนี้เนี่ยก็เริ่มตั้งนะคะวันนี้เป็นวันแรกแล้วก็จะยาวไปจนถึงวันที่31 ธันวาคม31 ธันวาคม 2563 นะคะแล้วก็จะเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับเป็นจุดนะคะเพื่อที่จะส่งผู้โดยสารกลับส่วนเที่ยวรับกลับมาเนี่ยเที่ยวรับกลับนะคะนี่คือส่งนะคะส่งก็คือ 29 ถึง 31 ทีนี้รับกลับเนี่ยก็จะระหว่างวันที่ 2 จนถึงวันที่ 4 มกราคมค่ะก็สำหรับผู้ที่จองตั๋วโดยสารล่วงหน้านะคะกับทางบริษัทขนส่งจำกัดในเส้นทางนะคะต้องย้ำว่าที่จะมาขึ้นลงตรงนี้เนี่ยคือเส้นทางสายภาคเหนือและภาคอีสานค่ะก็ เป็นบรรยากาศนะคะ จุดหนึ่งสำหรับจุดที่ส่งพี่น้องประชาชนเดินทางกลับบ้านแอดมินขอให้ทุกคนเดินทางกลับบ้านอย่างปลอดภัยนะคะท่องเที่ยวอย่างมีความสุขแล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรงอย่าลืมดูแลสุขภาพร่างกายด้วยนะคะแล้วก็การ์ดอย่าตกค่ะ